สวัสดีสวัสดีครับ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวทอง ตอนนี้ทองก็อยู่ที่ สะพานตากสินนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวทองจะ มาอัปเดตบรรยากาศนะครับ อยู่ที่ สะพานตากสินนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่ม 20นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คนก็เริ่มมาเยอะนะครับ
就是说，假如说那种爱玩的，你进去加一个家人微信啊，或者什么的，就引起不好的那个，就反而就是说像我这种
คนเริ่มเยอะแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นเอเชียทีคนะครับ ผู้คนเริ่มมาเยอะแล้วนะครับ มาดูพลุนะครับพลุ อยู่ที่ไอคอนสยามนะครับ บรรยากาศตอน 3 ทุ่ม 20 นาทีนะครับ
应该是一个中年大妈，然后就大喊一声 “no”，就是特别兴奋的那种，喊了一声 “no”，他应该把那个女的直接挤到那个下面来，然后他就
บรรยากาศกำลังคึกคักนะครับ อยู่ที่สะพานตากสินนะครับ
就是他躺那儿嘛，他直接把那个头然后就挤到那儿，挤到这边。没有啊，没有，不可能吧？就说大家都上
เรือดินเนอร์ก็ผ่านไปมานะครับ BTS มานะครับ วิ่งสวนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่นะครับที่มารักษาความปลอดภัยนะครับ
好多好多都去大趴了，
就值得我那个怎么说呢？就厚个脸皮啊！对对
对，前天你们因为前天没有大趴，
你俩都是端。
你们俩确实端。哎，前天不去了吗？
昨天
你们晚上如果不去 GOD 有什么？睡觉啊，睡觉啊，养精蓄锐，
打个飞机睡觉，
来个曼谷是12点睡觉吗？
要不了12点。
那重庆飞这儿比较便宜吧？
往返1500。
啊，好便宜哦。
不错了，
还要下面转转。啊，对，你先转一下吧。
不是，你俩往前窜，
บรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ สวยงามนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นไอคอนสยามนะครับ
9697。
บ
然后
对，就好奇呗。
是不是他觉得就是又
大会瘦吧？
20出头的时候，你肯定不是长这样。对，一个再一个，我感觉他这个肌肉
好棒啊！
他肯定基本
15
应该
啊！
那个正经的。我问我对象的相当不算对象，问我那朋友能不能相当。
บรรยากาศเริ่มคึกคักนะครับ ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ มารอตั้งแต่ 5 โมงนะครับ มายืนรอนะครับ รอชมพลุอยู่ที่สะพานตากสินนะครับ ดู ประมาณ 4 ทุ่มเขาจะปิดถนนนะครับ ตรงนี้นะครับ ผู้คนก็จะมายืนเต็มเลยนะครับ ตรงถนนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะไม่เพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนถ้าใครมักคลิปก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายตอน เขาปิดถนนนะครับ คลิปนี้น่าจะได้ลง พรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้ลงไม่ทันนะครับ เพราะว่า เน็ตมันช้ามากนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ
去了直接跟那个叫什么前台
โอ้โห มาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพลุนะครับที่จะ ไปจูดนะครับ อยู่ที่ หน้าห้างไอคอนสยามนะครับ อันนี้จะเป็นพลุนะครับ
而且我跟你讲，他们很多人就是把那个袋子拿来，
เรือพลุไปแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่ม 42 นาทีนะครับ เรือพลุมานะครับ เรือลำนี้นะครับ
我觉得好夸张，这个人还会在那儿打卡。
อันนี้เป็นลำที่สองนะครับ เรือพลุนะครับ เห็นไหมท่านผู้ชมเรือ สองลำนะครับ
对于我来说，在曼谷
是，他这要喝蛋白粉。刚才这个应该原来
那肯定会想找第一，然后但是而且就是味儿啊，
但是
然后
然后说我
你
没有遇到问题，但是我确实遇到过那个就是差一点儿，
是可以的，但人越来越多了，我靠，幸好咱们
那边已经上不来了。但是现在你说这种情况基本上不存在。
为什么？
因为
不是，他说潮汕人。
<laughs>
这张就是我拍的，我觉得他拍的挺好，这种我比较喜欢他拍的侧面。
哎，对，这张，哎，你很适合。